ตอนนี้เนี่ย roam เราประจำตำแหน่งเป็นที่เรียบร้อยนะเลนกลาง creep เข้าด้วยอาละหารซิงเดินมาแบบนี้แล้วโดนชอบประอองงัดครับผมแล้วไดเดียมาเติมแล้วโดนผมงัด 2 ตัวแล้วปัดด้วย skill 1ทิ้ง เก็บไปก่อน 1 ตัวแล้วไหลไปอีก 1 ตัวครับผมเป็นตัวของไดยาเดียนะ ไอ้ดีลินเจียเนี่ยปล่อยไปก่อนแล้วโทนันโดเดินมาแบบนี้เดี๋ยวเราจะชิ่งผ่าน creep แล้วไปขโมย kill แบบนี้นั่นเองครับผม นอนอ และมุมเดิมๆนะหานสิ้นและเลือดแค่นี้ skill เราไม่ cooldown ครับ ultimate งัดไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็เก็บ kill ละตัว mage มันเลือดแค่นี้นะครับผมไหลรัวๆครับผมยิ่งตียิ่งลด cooldown นะ เอาเลยครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง MonEl Gamer อีกครั้งนะครับ ในคลิปนี้เราอยู่กับตัวของ Musashi นะครับ เนื่องจากมีคนดูเนี่ย request มาอยากให้ผมเล่นตัวของ Musashi ใน rank ดาว 25 up ด้วยนะครับผมคือแบบต้อง 25 up นะ ผมเนี่ยไปกด rank มาเป็นที่เรียบร้อยด้วยการกดโซโล่เว้ยซึ่งตอนนี้มัน 29 ดาวแล้วนะครับ จริงๆเนี่ยเกมนี้ก็คือเกมที่ 29 นั่นแหละ และสำหรับเซต item ที่เราจะมาเล่นในตำแหน่งป่าในเกมนี้นะครับ เราจะออกไปที่เซต damage เจาะเกราะดูดเลือดนะครับผม จะเน้นไปที่ damage แรงๆเลยนะ และสำหรับ Arcana ที่เราจะใช้ในเกมนี้เนี่ยกลายพันธุ์10 เม็ดเลยนะครับ โจมตีเจาะเกราะกายภาพแล้วก็ล่องหนนะ โจมตีความเร็วเคลื่อนที่ 6 เม็ดนะครับ และเราจะใช้ตัวของผู้ช่วงชิงดูดเลือดเนี่ยอีก 4 เม็ดนั่นเองนะครับ และ Arcana สีเขียวเนี่ยขาดไม่ได้เลยก็คือเจาะเกราะเนตอินซีนะ stat รวมๆเนี่ยประมาณนี้เลยนะโจมตี 38 เจาะเกราะ 100 ดูดเลือด 6%แล้วก็เคลื่อนที่ 6 อีก 6%นะครับ ซึ่งมันจะแรงจริงหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย
ใครที่กำลังมองหา skin สวยๆ ฮีโร่แบบครบๆนะครับ ที่เพจแอดมินต้น TP7 การันตีผู้ติดตามจริงมากกว่า 200,000 คน อย่าลืมแอดมินต้น TP7
ผม MonEl ขอแนะนำพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน คลิกเลยที่ www.cleverplaygame.com เติม HOK วันนี้ใช้เพียงแค่ UID คุ้ม 3 ต่อ 1 ส่วนลดจัดเต็มพร้อมโปรโมชั่น Clever Coin คุ้มสุดๆ 2 ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด 100 บาท 3นำโค้ดของผม MonEl ไปใส่ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีก เปย์คุ้ม เปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้น
ตอนนี้นี่เราอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะเริ่มจาก buff แดงแล้วโยกไป buff ฟ้านั่นเองนะครับ เพราะว่าป่าของฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นตัวของหานสิ้นเนาะ เรากลัวมันมา invade buff เรานะครับ เพราะงั้นเนี่ยเราต้องรีบเอาตัวของ buff แดงก่อน ก็เวลาฟาร์มเนี่ยผมแนะนำให้เก็บ 2 stack หรือว่าเวลาจะ fight เนี่ยแนะนำให้เก็บ2 stack ก่อนเสมอนะครับผม เพราะว่าตัวของ Musashi เนี่ยมันจะได้ตีแรงๆนะครับผม และ skill หนึ่งเนี่ยจะเป็นการปัดป้อง skill ทุกอย่างเลยนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับมันจะเหมือนตัวของเอเลนดอร์อะ skill หนึ่งนะปัดได้ทุกอย่างเลยนะครับ และระหว่างที่เราปัด skill หนึ่งเนี่ยมันจะต้านทานสถานะทุกชนิดเลยนะครับ แต่ว่ามันแป๊บเดียวเองนะ เพราะว่ามัน กันแค่ตอนเราไล่ skill เท่านั้นนะครับ แล้วก็เวลาเราเล่นเนี่ยผมแนะนำให้ ทำ cooldown ให้ได้เยอะๆนะครับผมหรือว่าใครที่เล่นเป็นเซต cooldown เนี่ยเซตแทงก็โหดนะแต่ว่าในเกมนี้เราจะมาเล่นเป็นตัวของเซต damage เจาะเกราะกันนะครับผม ซึ่ง skill 2เนี่ยเวลาเราพุ่งผ่าน creep หรือว่าพุ่งผ่านคนนะมันจะลด cooldown ลงครึ่งหนึ่งเลยนะครับแล้วก็ได้รับโล่มาด้วยนะแล้วก็ถ้าเราโจมตีปกติอีกหนึ่งครั้งเนี่ยมันก็จะลด cooldown ลงไปอีกนะครับก็คือ เป็นตัวแบบ ยังไงอะ skill ของมันเลยเป็นตัวเล่นของมันเลยนะครับตัวของ Musashi เนี่ย skill 2นะ อ่ะแล้ว roam เราพร้อมเล่นหรือเปล่าเรียบร้อยแล้วหานซินโดนผลักแบบนี้แล้วไดเดียมานะครับผมแล้วงัด2คนแล้วก็ปัดป้อง skill 1ทิ้งไปก่อนแล้วตัวหานซินหายไปแล้วไดเดียไปไหนจะน้อง double kill สวยจัดเลยนะโอ้ยแต่ว่าเมื่อกี้ mage ไม่มานะถ้า mage มาน่าจะได้ตัวของดีลินเจียอีกตัวหนึ่งอะจะเข้าเลยไหม คือผมมี stack หนึ่งนะแต่ผมไม่กล้าเล่นหรอกทุกคนคือเลือดมันเยอะดูดิ <laughs> ถอยเลยชอบอองถอยเลย ปึ๊บปัด skill ทิ้งก่อนเลยแล้วกัน มึงจะเอาปะ ทอร์นาโดมาพอดีแล้วไหลไปกับเรารอชิงกับ creep นะทุกคนแล้วไปขโมย kill แบบนี้ยังไงล่ะ3 kill ในช่วงต้นเกม มาดิหารสิ้นจะเล่นอีกปะล่ะปึ๊บ ผมไม่ชอบไปตัวไดอาเดียเลยวะเห็นไหมเวลามันล็อกเราอะโอ้โห เวลามันล็อกขามันจะขยับไม่ได้เว้ย ละเรียบร้อยครับสวยเยก็ไม่รอดฮะ เอาแล้วทำไมผมได้ตัวหานสิ้นอะ <laughs> เอ้ยเจ๋งดีว่ะ4 kill เฉย ไปเดี๋ยวฟาร์มต่อดีกว่า เริ่มจาก buff แดงเหมือนเดิมนะครับ เราต้อง รู้ความคิดของฝั่งตรงข้ามนะเพราะว่ายิ่งตัวละครฝั่งตรงข้ามเป็นตัวพลิ้วๆเนี่ย เฮ้ยชาลอตมันจะเอาปะน่ะมันจะเอาลิโบคาบอจริงๆด้วยไง ปึ๊บไปไม่ต้องใช้ ultimate นะครับเลือดแค่นี้ ต้นเกมทำได้สวยนะ5 kill แล้ว แต่ว่าเราโดน shutdown ไปแล้วดิ <laughs> เสียดายว่ะโดน shutdown เดี๋ยวเราตี creep ตัวนี้เสร็จเดี๋ยวเราไปเล่นกับตัวของไมเลดี้นะครับเลนกลาง mage ฝั่งตรงข้ามเป็นตัวทำซีซีเลยนะ เดี๋ยวเราไม่รู้จะได้เปล่าถ้ามันเล่นเราก็ใส่เลยนะ ไมเลดี้ขึ้นบนละน่าจะไม่ได้นะครับงั้นเดี๋ยวแวะเอาถุงทองก่อนแล้วกันเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ ulti นะครับผมลืมบอกตัวของ Musashi นะครับ ulti ของ Musashi เนี่ยเป็นการงัดศัตรูขึ้นนั่นแหละแล้วก็ระหว่างที่งัดนะเราจะต้านทานสถานะทุกชนิดเหมือนกันนะครับผมไม่มีซีซีใดๆที่สามารถทำให้ตัวของ Musashi ติดได้นะในระหว่างที่งัดเท่านั้นนะ กับ skill 1นะครับ2 skill และมาเจอกันแบบนี้อีกแล้วนะครับมุมเดิมๆแล้วเลือดแค่นี้ต่อ skill 2ไปเรื่อยๆนะ สวยงาม Amazing ครับผม7 kill ปัด skill ทิ้งก่อนเลยอ้าว เราปัดไวไปหรอนี่ไงแล้วเวลาเจอของตัวไดอาเดียนี่ผมไม่ชอบเลยว่ะ หนีก่อนหนีก่อน เดี๋ยวแห้งเดี๋ยวแห้ง คือตัวไดอาเดียเวลามันล็อกหัวเราใช่ไหมเราไม่สามารถขยับได้ไงคือมันทำให้ skill 2ของเราอ่ะมีระยะจำกัดไง ไมเลดี้ไม่รอดครับผมโอ้โหโดนตัวของหานสิ้นไปแล้ว ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปแก้แค้นให้นะ โอ้โหชอบอองกับตัวของสัวเย่ เกมนี้มาดีว่ะ คือต้นเกมเราไปเล่นกับตัวของฝั่ง carry กับ roam บ่อยนะมันจึงทำให้แบบ roam carry เรามีของในการเล่นนะครับ ปึ๊บเดี๋ยวเรา skill 1ล้างซีซีไปก่อนนะปึ๊บแหมเรายืนแอคไม่ใช่นะครับจริงๆเพราะว่า mage มันจะแช่แข็งเราไงแล้ว ulti งัดไปก่อนแล้วเก็บ kill ไม่ได้ว่ะสัวเย่เอาไป คือส่วนใหญ่อะถ้าเราพุ่งไปอะ mage มันจะแช่แข็งเราทันทีใช่ไหมผมก็เลยยืนรอให้มันเสีย skill นะแต่มันไม่เสียเว้ยไม่เป็นไรนะครับ ultimate ของเรามัน ต้านทานสถานะอยู่แล้วไง บอกเลยว่า CC เนี่ยเราลบได้หมดนะครับมีทั้งลบมีทั้งกันอะเอาดิ7 kill แล้วเว้ย เดี๋ยวเราฟาร์มเอาฟ้าก่อนแล้วกันจะได้มี cooldown เยอะๆไง skill 2เนี่ยยิ่งพุ่งผ่านมันยิ่งลด cooldown ลงไปครึ่งหนึ่งเลยจาก8ก็เหลือ4นะถ้าเราโจมตีปกติอีกมันก็ลดลงไปเรื่อยๆนะครับ อุ้ย carry เราเลือดเหลือน้อยจัดแล้ว งัดไปก่อนหนึ่งทีกันสวยเย่ครับผมแล้วบังคับไฟจัดแล้วผมโดนแช่แข็งแล้วปรับไม่ออกไม่ได้แล้ว skill 2ผมติดหินเรียบร้อยไหมผมไม่น่าจะรอด เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วย ไมเลดี้มาช้าเกินไปอ่ะแล้วชอบเอางัดไปอีก2ตัวแล้วตบ ถือว่าตายคุ้มนะเนี่ย แวะฟาร์มกันต่อ เลนล่างจะเล่นกันปะเนี่ยเราชอบอองไปเปิดไฟก่อนแล้วนะเดี๋ยวเราหาตัวเลือดน้อยๆก่อนแล้วกันอุ้ย mage เหลือแค่นั้นโอ้โหแล้วมาจากไหนตัวหานสิ้นแล้วงัด mage ไปก่อนแล้ว skill 2ติด <laughs> แล้วโดนตัวไดเดียล็อกอีกแล้ว แห้งครับผมตัวที่3ผมไม่ชอบเลยตัวไดเดียเนี่ยมันชอบล็อกขาเราเว้ยแล้วมัน จำกัด skill ของผมในการพุ่งอ่ะ เชง ไปเดี๋ยวเราอ้าวแล้วตัวหานสิ้นมาขโมย buff ผมแบบนี้ก็เกิดใหม่สิจ้าน้อง มันตัด buff กันเก่งนะไอ้พวกนี้เนี่ย carry ผมยังไม่เห็นเลยว่าไอ้ตัวของดีลินเจียตั้งแต่ต้นเกมเราไปคิวมันมา โอ้โหนี่ไงอยู่นี่ไงเพิ่งพูดถึงแล้วงานไปก่อนหนึ่งทีโอ้โหแล้วผม skill 1ไปทางไหนอ่ะ <laughs> ผม skill 1 auto แล้วมันพุ่งไปทางตัวที่มันใกล้ตาย เสียดายเลย โอเคเดี๋ยวเราเอาป้อมล่างต่อเลยแล้วกัน ไม่รู้ทันเปล่า ไดเดียมานะถอยก่อนเลยแล้วกันผมไม่ชอบเลยตัวไดเดียมันขโมยเงินเราอ่ะ มันขโมยเงินผมไม่พอนะมันล็อกขาเราด้วยนะ และข่วนแรงด้วยแล้วโลมอะไรไม่รู้ คือความโกงเนี่ยผมให้โกงกว่าตัวของยาเลียอีกอะยาเลียนี่ยังไม่โกงเท่าตัวของไดเดียนะ อยากจะออกเกาะซับ damage ต่อชิ้นต่อไปอะไอตัวถุงมือเนี่ย แต่เราดูสถานการณ์ก่อนถ้าเรา ยังโอเคอยู่เดี๋ยวผมค่อยออก ชิ้นต่อจากตัวของดูดเลือดนะดาบดูดเลือด เวท buff ไปก่อนนะครับ เอางัดเลยแล้วกันเห็นแล้วหมั่นไส้ปุ๊บ skill 1ลบ skill ทิ้งก่อนเลยนะ2ได้ไหมอีกทีเดียวเพื่อนอีกทีเดียวชอบอองอีกทีเดียว <laughs> slow เกินไปผมว่าผมต้องเปลี่ยนรองเท้าแล้ว เกินไปนี่ผมออกรองเท้าลด cooldown อยู่นะตอนนี้เนี่ยก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับสำหรับรูปเกมเราเจอแบบไหนเราก็เปลี่ยนไปนะครับไม่จำเป็นต้องยึดติดกับรองเท้าลด cooldown หรือว่ารองเท้าต้านทานสถานะนะ ไปเดี๋ยวกลับไปฟาร์ม buff ฟ้าก่อนรองเท้านี่ต้องเปลี่ยนจริงๆแหละ ไม่ไหว mage มันอืดมากนะครับผมคือโดนวงกันเตะเข้าไปอ่ะโอ้โห ผมไล่มันไม่ได้เลย เอ้าหานสิ้นอยู่บนนะ อยากจะออกขวานวะ <laughs> แต่เกมนี้เรามาเล่นเป็นเซต damage ไง เลนล่างให้ชอบองไปทำบนไว้แล้วกันเดี๋ยวเราไปแกงล่างนะครับปึ๊บ มีใครเลือดน้อยๆไหมแล้วงัดก่อนเลยหนึ่งทีครับผมปึ๊บจะไปไหนจ๊ะงัดไปหนึ่งทีโอ้โหผมน่าจะเก็บงัดไว้เหลืองัดไว้ตัวของ carry มันนะนู่นมันหนีไปนู่นละแล้วรอ skill 2ผ่าน creep นะครับมันจะได้ลด cooldown ครึ่งนึง ไปกันต่อปึ๊บกด punish เลยปึ๊บชิงโอ้โหแล้วมัน flick มันไม่เสีย flick หรอ แล้วผมไม่มี skill เล่นแล้วโอ้โหแล้ว ulti อีก4วิชาลอตปล่อยพี่ไปได้ปะสวน <laughs> เราไม่มี ulti อะถ้ามี ulti ผมการันตีเลยว่าชาลอตนี้ได้เกิดใหม่แน่นอนเว้ย เอาแล้วสวยเย่มานะครับผมแล้วชาลอตว่าไงจะ warp เลยไหมวางแถบอะละซอย2ทีแตก <laughs> สวย ไป เลนล่างเนี่ยบวกกันอีกแล้วแล้วหานซินผมโดนล็อกเรียบร้อยไงไม่น่ารอดนะ เอ้ยอย่าบอกว่ารอดอ่ะ เกินไป ไล่กันตั้ง 3-4 ตัวถ้ารอดนี่คือเซ็งเลยนะเดี๋ยวเราเอาตัวก๊อตฟาร์มให้เพื่อนหน่อยครับ ไม่มีไฟแล้วก็ object นะสับกันไปนะครับผม พยายามเตะไป skill 2เนี่ยแนะนำให้ชิงให้โดนนะมันได้ลด cooldown ได้รับโล่ด้วยนะครับ ไม่เก็บ stack ไป ไมเลดี้เราไปเก็บ mage มันมานะครับผมเอาแล้วโดนไล่โอ้โหผมต้องทิ้งก๊อตมาช่วยเลยนะเนี่ย มีที่ไหน นี่ถ้าไม่รักนี่ไม่ทำนะเนี่ย มันจะหนีโอ้โหแล้วมันขี่ทอร์นาโดไปอีกแล้ว มาไล่สุดครับผมปึ๊บสวยเย่โดนไปก่อนหนึ่งนัดพอนัดเดียวพอเพื่อนนัดเดียวพอ โอ้โหแล้วกูไล่มาตั้งนานยิงตัดหน้าแบบนี้2ตัวเลยเหรอ โอ้โหแล้วผมไล่มาตั้งแต่ไอ้ก๊อตอะอย่างนี้ต้องส่งขอบคุณไป FU ทุกคนน่าจะรู้ความหมายนะ <laughs> โอเคกลับมาที่เดิมแล้วมาเอาก๊อตต่อ เกินไป ผมอุตส่าห์ไล่มันตั้งนาน ไอ้สัวเย่มา แปะทีเดียว ไอ้ตัวหานสิ้นนี่มันเอา object ไปแค่ตัวเดียวเองนะ เทียบกับเราที่เราเอาได้ object เยอะกว่าก็เราก็เข้มกว่านะตอนนี้สกอร์ผมก็10 kill แล้วนะครับผมแห้งไป4ตัวคือเข้ามั่วนะ เข้ามั่วเข้ามั่วไง ก็ย้ำเสมอนะครับเวลาจะเล่น fight เนี่ยแต่ละรอบก็แนะนำให้เก็บ stack ไว้ด้วยนะจ๊ะ โอเค ชอบประอองเอ้ยรูปูนี่ว่าไม่น่ารอดด้วยเดี๋ยวเราไปดักหน้าแล้วกัน น่าจะพุ่มนี้แหละ มีไหม โอ้โหไม่อยู่ โอ้โห ลิปูผมติ๊กไว้พุ่มซ้ายแต่ผมไม่ไปนะเพราะว่ามันน่าจะกลับไปแล้ว ดูดิไอตัวหานสิ้นมันนี่แล้วอะ ปึ๊บรอเลยครับผมเก็บอย่าเพิ่งใช้ ulti นะรอต่อ combo ไปเรื่อยๆนะครับปึ๊บไหลไหลปึ๊บไปตามครับผมหนีมานี่น้องหนีไปเนี่ยเอาแล้วเพื่อนมันมี3ตัว <laughs> โอ้โห มันพาส่งติงมาหาวะ เสียดายจัด ยังผมยังคิดอยู่เนี่ยว่าเราจะออกตัวของดูดเลือดก่อนหรือว่าตัวซับ damage ก่อนดีวะ โอเคเดี๋ยวเราออกตัวของดูดเลือดก่อนเลยแล้วกัน ปล่อยมันไปนะครับผม ถ้า1-1เนี่ยผมไหวอยู่แล้ว เมื่อกี้คือพุ่งไปพุ่งมามันรอรับเราเต็มเลย ไอ้ดีหลินเจียเริ่มมีของแล้วนะมันได้ผมไป 2-3 ตัวแล้วนะ ปึ๊บจะเล่นไปอ้าวแล้วหารซินห้าวไงห้าวไงปึ๊บห้าวแบบนี้ก็งัดไปก่อนหนึ่งทีแล้วผมต้องออกว่ะทุกคนเรียบร้อยนะปึ๊บปล่อยพี่ไปเถอะปล่อยพี่ไป ไอ้ดีหลินเจียมันแรงยังอ่ะ มันซอยรัวๆเลยอะตะกี้ ผมต้อง save หน่อยแล้วนะ โดนไป6 kill แล้ว ถ้าผมเก็บตัว mage กับตัวของดีลินเจียได้นะจะจบ fight นะเราต้องรอตัวของชอบอองกับลูปูเล่นพร้อมกันนะครับ มันถึงจะ combo คอมจอยไง คือถ้าผมไปเปิด fight ก่อนอ่ะเราเป็นตัว damage ไงเราไม่ได้ออกมาเป็นเซตแทงนะ มันจะตายก่อนนะครับ เปิดแล้วหานสิ้นงัดไปก่อนเล่นตัวนี้แหละบางสุดแล้วมั้งปึ๊บโอ้โหแล้วเข้าวงไฟแล้วไอ้นี่มันชอบหนีเข้าวงไฟว่ะเฮ้ย ผมต้องออกว่ะลบ skill ทิ้งนะครับผม ไดเลียเอาไดเดียจะเอาไม้เลดี้ผมเหรอปึ๊บเล่นหล่อเลยกันแล้วหัวเย่ไปเก็บตัวของดีลิเจียแล้วไม้เลดี้ ไม่ใช่ผีเก็บไปหนึ่งตัวแล้วหมดดงเลยไหม และชาลอตเหลือแค่ตัวสุดท้ายนะครับผมไปตัวนี้พี่ขอนะน้องพันอีกเลยเอา ตัวสุดท้ายก็ไม่ให้หรอ ตัวสุดท้ายเป็นตัวที่ตัวของไอ้ไดอาเดียนะเกมนี้ก็น่าจะจบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมกับสกอร์39-30ห่างกันแค่9ตัวนะคือแบบเกมมันก็เข้มเหมือนกันนะฝั่งตรงข้ามเนี่ย ตัวแบกมันน่าจะเป็นตัวของดีลินเจียนะ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนี่ครับผมกับการ solo rank ด้วย 25 ดาว up นะครับผมด้วยการเล่นตัวของ Musashi นั่นเองนะครับสำหรับใครที่ขอมาพวกตัวของลูน่าตัวจริงเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำให้นะครับผมไม่ต้องห่วงผมจะสอนเล่นนะครับก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณเท่านี้นะครับถ้าหากว่าชอบเนี่ยอย่าลืมให้กำลังใจผมด้วยการกดไลค์กดติดตามกดคอมเมนต์ให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนก่อนใครนั่นเองบ๊ายบาย